ในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะองค์ตนศรัทธาเจ้าภาพสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าแด่คณะสงฆ์ชาวไทยชาวศรีลังกานะครับที่ได้เดินทางมาเรียนหลักสูตรครุศาสมาธิณวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ของเราแห่งนี้
ครับในลำดับต่อไปขอนิมนต์พระคุณเจ้าผู้เป็นตัวแทนลงรับประเคนภัตตาหารครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญคณะศรัทธา สาธุชนผู้ มีจิตใจ ศรัทธาอยากจะเป็นเจ้าภาพมีศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารในวันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมประเคนภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าครับผม สำหรับใน เช้าวันนี้ เช้าวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครับมี ศรัทธาเจ้าภาพที่ร่วมมาเป็นเจ้าภาพ ถวายปัจจัยถวายสังฆทานน้ำปานะนะครับที่มาถวายในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ คณะศรัทธาญาติโยมไม่ว่าจะเป็นจากทั้งในหมู่บ้าน บ้านห้วยน้ำเย็นของเราหรือ จะเป็นคณะศรัทธาญาติโยมจากบ้านใกล้เรือนเคียงที่วันนี้มีศรัทธาตลอดถึงคณะผู้ปฏิบัติธรรมนะครับดังนั้นขอเราท่านทั้งหลายจงพร้อมใจกันร่วมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ครับ สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ และในวันนี้ก็ มีส่วนของรายนาม ท่านเจ้าภาพที่ ได้ถวายปัจจัยเพื่อมาเป็นค่าน้ำปานะค่าภัตตาหารแล้วก็ร่วมบุญในการเป็นกองบุญในการปฏิบัติธรรมโดยมีรายนามดังต่อไปนี้ครับ ลำดับ แรกมีคุณโยม ศิริรักษ์เฉลิมสุขศรี ถวายปัจจัยมาเป็นจำนวน500 บาทคุณโยมกนกวรรณหิตราวัฒน์ ถวายปัจจัยเป็นจำนวน300 บาทแล้วก็มี คุณโยมนพดลคุณโยมตุ๊กนะครับถวายปัจจัยมาเพื่อสมทบ ทุนในการที่จะถวายเป็นค่าสังฆทานน้ำปานะ ค่าภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าตลอดถึงคณะผู้ปฏิบัติธรรมนะครับคุณโยม พิรยา นะครับขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดพิรยาชัยชนะนะครับถวายปัจจัยเป็นจำนวน 1,000 บาทครับ ในลำดับต่อไปขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงพิจารณาภัตตาหารนะครับ ครับใน วันนี้เนาะ ก็อาจจะบางตาไปบ้างนะครับด้วย คณะ พระอาจารย์ ทั้งท่านพระอาจารย์ไพโรจน์ ตลอดถึงท่านพระอาจารย์ธรรมสุมาณะหรือ ท่านศิรภพท่านเจ้าอาวาสวันนี้ก็ต่างแยกย้าย ปฏิบัติภารกิจ ในการดำเนินงานในส่วนต่างๆซึ่งก็ทำให้ อาจจะบางหูบางตาไปบ้างนะครับ ในวันนี้ ก็ จากที่ เกิดเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาเนาะเกิดคำถามในใจ วันนี้หัวใจของเราพร้อมที่จะรับมือ กับสิ่งที่เข้ามากระทบ ได้แล้วหรือยังรับมือกับสิ่งที่ ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน ไม่คาดว่าจะเกิด ได้แล้วหรือยัง วันนี้เราคงต้องตั้งคำถาม ในกับหัวใจของตัวเอง ว่าเราพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่ เราไม่ได้อยากให้มันเกิด ดังนั้น ถ้าย้อนไปถึงคำสอนของ พระอาจารย์หลวงพ่อ ท่านสอนว่า หัวใจของเราเนี่ย ในการที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจำเป็นต้องใช้ สติ ในการที่จะบริหารจัดการ ถ้าเราไม่มีสติ ในการที่สิ่งต่างๆที่เกิดเข้ามาสิ่งที่เข้ามากระทบเนี่ย มันก็ยากที่จะรับมือ แล้วทำยังไงล่ะ เราถึงจะมีสติ การที่สติของเราจะเกิดขึ้นได้ ก็เกิดจาก การที่ เราทำสมาธิ แต่การที่จะทำสมาธิก็ต้องอาศัยสติ สติเป็นตัวทำให้เกิดสมาธิ แล้วสมาธิก็ทำให้เกิดสติเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เกื้อกูลกันเป็นวัฏจักรเป็นวงจร การมีสติคือการ ระลึกนึกถึง การที่ระลึกนึกถึง ทำให้เกิดสติ เมื่อเกิดสติก็จะทำให้เกิดสมาธิ การที่เกิดสมาธิ หลวงพ่อท่านสอนไว้ว่า คนที่ เพียงเริ่มบริกรรม ก็เท่ากับมีสมาธิ ดังนั้น ในวันนี้หลายท่านที่เข้ามาปฏิบัติธรรม มาเรียนรู้ในส่วนของวิชาสมาธิ เนี่ยเป็น หนทางในการที่จะสร้างสติ เตรียมจิตเตรียมใจ เพื่อที่จะรับมือกับ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในวันที่เราอาจจะไม่ได้พร้อม ในวันที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด ทีเนี้ย สมาธิเนี่ย ถ้าเราไปเฝ้ามอง เฝ้าดูอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหรอก เหมือน กับการปลูกต้นไม้พระอาจารย์หลวงพ่อท่านเปรียบ เหมือนการปลูกต้นไม้เนี่ย เราปลูกจากเมล็ด แต่ถ้าเราจะไปนั่งเฝ้า ดูถึงความเปลี่ยนแปลงดูถึงการเติบโต ก็เราเห็นอยู่ทุกวันเห็นอยู่อย่างนั้นอยู่ทุกวินาทีมันไม่เห็นหรอกถึงความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราเว้นระยะไว้สัก5 วันมาดูทีอาทิตย์หนึ่งมาดูทีเราถึงจะเห็นนะว่ามันโตขึ้น มันก้าวหน้าขึ้นมันขยายขึ้นตามลำดับของมัน สมาธิก็เหมือนกัน เราจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล จนกว่ามันจะเกิดสิ่งที่ เกิดปรากฏการณ์ขึ้นเนาะ เกิดถึงเวลาที่ต้องใช้ ถึงเวลาที่ต้องใช้เนี่ยเราถึงจะเห็น ว่า สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันได้ประโยชน์หรือมันพัฒนาก้าวหน้าขนาดไหน ดังนั้น ในวันนี้ ในวันที่พวกเราท่านทั้งหลายมาปฏิบัติ มาเรียนรู้ มาดูหัวใจตัวเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ประโยชน์ล้วนเกิดกับตัว ท่านเองทั้งนั้น เพราะว่าในวันที่มีสิ่งต่างๆเข้ามาเนี่ย เราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าเราจะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ไหม แต่ถ้าเมื่อเกิดมาแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว เราถึงจะรู้ว่า ในวันนั้นน่ะ จิตของเราเนี่ยสามารถรู้เท่าทันอารมณ์ที่เข้ามากระทบได้ไหมเรายังคงมีสติ ที่จะคอยประคับประคอง ที่จะคอยบริหารจัดการแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไหม วันนั้น จะเป็นวันที่เรา ได้รู้ว่า สิ่งที่เราพยายามฝึกพยายามปฏิบัติจะเห็นผลมากน้อยเพียงใด และในวันนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มพูน ในส่วนของ บุญในส่วนของการภาวนา ดังนั้นก็จะนำพา เราท่านทั้งหลายร่วมกัน สวดลักขี สวดอิติปิโสเพื่อเป็นการ สะสมบุญ เป็นในลำดับ สืบต่อไปครับ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารติสัน เทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสธรรม
สารติสัท
ธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาส ติ สัพเพสัตตาสดาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพรังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยรัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งคุณพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอำนาจคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรตลอดถึง การประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้า จงมาเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดแม้นเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขความเจริญของท่านตลอดถึงครอบครัวสังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโย
สุขีติขายุโกภวะ
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังอารัง
อายัญจะโคทักขินาทินนา
สังฆมิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายาสาธานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังนิดัสสิโตเตตานะปูชาจักตาอุราราปารัญจภิกขุนามานุปดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุทังอานัปปกันติ
ภวตุสัพพมังคารัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามันดนายนาวิโภสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุคาห ยะ อิติปุรานัญจะเวทานังปฏิหังคามินะวันจะเวทานังนาอุปาเดสามิ ยาตาราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริปุญชถะภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทิน
สาธุครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กับทุกท่านกับคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะออกตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ ในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะองค์ตนศรัทธาเจ้าภาพสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าแด่คณะสงฆ์ชาวไทยชาวศรีลังกานะครับที่ได้เดินทางมาเรียนหลักสูตรครุศาสมาธิณวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ของเราแห่งนี้ ครับผมขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งครับในลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ